สวัสดีครับ กลับมาพบกับใช้ S YouTube กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องรถที่น่าสนใจนำมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ ล่าสุดในงานมอเตอร์โชว์เนี่ยค่ายยุโรปพรีเมียมเนี่ยก็แลดูจะถูกลดความสนใจไปนะครับ ตั้งแต่มีค่ายพรีเมียมค่ายจีนเข้ามานะฮะไม่ว่าจะเป็นแบรนด์อย่าง Zeekr นะครับหรือว่าแบรนด์อย่าง BYD Denza รวมถึง XPeng นะฮะก็ทำให้แบรนด์อย่าง Benz BM หรือว่า Porsche เนี่ยก็แลดูความน่าสนใจหรือว่าคนเดินที่บูธเนี่ยก็แลดูน้อยๆลงนะครับ โดยล่าสุดเนี่ยก็มีข่าวจากผู้บริหาร BYD นะฮะเขามีการให้สัมภาษณ์ว่าเจ้า BYD Denza Z9 GT ของเขานะฮะมันมีคุณสมบัติฟังก์ชันหรือว่าฟีเจอร์เนี่ยดีกว่าคู่แข่งระดับพรีเมียมในยุโรปถึง 10 เท่าเลยนะฮะซึ่งทุกคนก็จะทราบใช่ไหมฮะว่าเจ้าแบรนด์ Denza เนี่ยเขาเริ่มต้นด้วยการเป็นพันธมิตรระหว่าง BYD กับ Daimler นะฮะหรือว่า Benz นั่นเองนะครับก่อนที่ BYD เนี่ยจะเดินหน้าต่อไปเพียงลำพังนะฮะซึ่งเจ้า Z9 GT เนี่ยก็มีแรงม้าคร่าวๆถึง 952 แรงม้าเลยนะครับซึ่งคุณสเตล่าลีนะฮะเขาเป็นผู้บริหารระดับสูงของ BYD เขาได้เปิดเผยว่ารถยนต์รุ่นใหม่ของ Denza นะฮะก็คือเจ้า Z9 GT นะมีฟังก์ชันฟีเจอร์รวมๆแล้วเนี่ยดีกว่ารถหลายๆรุ่นที่เขาเนี่ยเอามาเปรียบเทียบไว้ถึงประมาณ 10 เท่ากันเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็รวมถึงแบรนด์อย่าง Mercedes-Benz นะหรือว่า Audi BMW แล้วก็รวมถึง Porsche ด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยถือว่าน่าสนใจเลยนะฮะที่คุณสเตลล่าลีเขามาพูดวันนี้เนี่ยเราก็เลยไปอาสาหาข้อมูลมานะฮะว่าเจ้า Z9 GT เนี่ยมันดีอย่างที่คุณเซล่าลีเนี่ยเขาพูดไว้กับสื่อหรือไม่นะฮะว่ามันดีกว่ารถยุโรปแบรนด์หรูๆอย่าง Porsche อย่าง Benz BM เนี่ยถึง 10 เท่าเลยทีเดียวนะฮะวันนี้เราจะไปดูพร้อมๆกับท่านผู้ชมกันเลยนะฮะ ซึ่งเจ้า BYD Denza รุ่นนี้นะครับก็เป็นรถยนต์ไฟฟ้าในแนว Shooting Brake ที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายๆกับ Porsche Panamera นะฮะซึ่งนักออกแบบเนี่ยก็คือคุณ Wolfgang Egger ซึ่ง BYD เนี่ยเขาจ้างมาเป็นอดีตนักออกแบบของ Alfa Romeo แล้วก็ Lamborghini กันเลยทีเดียวนะครับโดยเป็นรถยนต์ไฟฟ้าแบบ 3 มอเตอร์ให้กำลัง 952 แรงม้านะแล้วก็ยังมีแบบที่เป็น EREV แบบ 2.0 ลิตร 858 แรงม้านะครับโดยรถรุ่นนี้เนี่ยมีทั้ง EREV แล้วก็ BEV 100% นะครับโดยคุณลีนะฮะเขากล่าวย้ำว่ารถรุ่นนี้เนี่ยมันดีกว่าคู่แข่งคันอื่นถึง 10 เท่าเลยนะฮะเขากล่าวกับนิตยสาร Car Magazine ในงานเปิดตัวแบรนด์ Denza ที่งาน Milan Design Week นะฮะแล้วเขายังย้ำว่าเขามีคุณสมบัติพิเศษมากมายจริงๆที่แบรนด์ที่เก่าแก่เจ้าอื่นๆนั้นไม่มีนะโอ้โหไม่แน่ใจว่าคำที่เขาพูดบอกว่าแบรนด์เก่าแก่เจ้าอื่นๆเนี่ยจะไปกระทบกับ Toyota หรือไม่นะฮะ ซึ่งคุณสมบัติคร่าวๆนะฮะที่เราไปหามาให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยมันก็จะมีอย่างเช่น เขาให้นักวิจัยนะฮะขึ้นไปบนภูเขานะฮะพร้อมกับรถเจ้าเดนซ่ารุ่นนี้นะฮะแล้วใช้การหักเลี้ยว4ล้อในที่แคบๆนะฮะใช้การเลี้ยวแบบ crab work นะฮะหรือว่าการเคลื่อนที่ไปด้านข้างเหมือนปูไต่นั่นเองนะคุณสมบัติเนี่ยมันทำให้เวลาเลี้ยวในที่แคบๆเนี่ยมันจะมีความมั่นใจมากขึ้นนะฮะโดย byd เนี่ยเขานำรถนะฮะขึ้นไปที่ภูเขาที่ค่อนข้างที่จะชันนะครับแล้วภูเขาเนี่ยคดเคี้ยวมากแล้วก็ค่อนข้างที่จะแคบมากๆนะฮะแต่ว่าเจ้า byd Denza รุ่นนี้เนี่ยก็สามารถผ่านอุปสรรคได้อย่างไม่มีปัญหานะโอ้โหเราจะเห็นได้ว่าการเลี้ยวแบบ crab work ของเขาเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะครับ หรือว่าเขาจะโชว์การหมุนของรถเนี่ยประมาณถึง 360 องศาให้ดูเลยนะฮะโดยในคลิปเนี่ยเขาก็หมุนเป็นวงกลมโชว์แบบทักษะของรถเนี่ยได้อย่างเหนือชั้นมากๆเลยนะฮะเราจะเห็นได้ว่า byd รุ่นนี้เนี่ยก็หมุนเป็นวงกลมโดยไม่มีอาการส่ายของตัวรถกันเลยทีเดียวนะครับ หรือว่าจะมีการทดสอบที่ค่อนข้างที่จะน่าสะพรึงเลยนะฮะก็คือการเบรกด้วยความเร็วถึง 120 นะฮะแล้วทางข้างหน้าเนี่ยเหมือนจะเป็นแม่น้ำนะฮะเหมือนเขาวิ่งอยู่บนเรือแล้วถ้าเกิดสมมุติเขาเบรกพลาดท่านผู้ชมนึกภาพออกไหมฮะรถเนี่ยก็อาจที่จะถลายแล้วก็ร่วงลงไปที่ข้างล่างนะฮะซึ่งเป็นผืนน้ำนะฮะรถก็อาจที่จะจมลงไปในน้ำแล้วก็อาจจะเกิดการระเบิดขึ้นในน้ำก็ได้นะฮะแต่ว่าเจ้า byd Denza คันนี้เนี่ยก็สามารถเบรกด้วยความเร็ว ประมาณ 120 นะฮะแล้วก็มีการใช้ระยะทางการเบรกแค่ประมาณ 30 เมตรเท่านั้นนะฮะคือเอาง่ายๆว่าถ้าเขาเบรกพลาดเนี่ยถึงขนาดตกทะเลได้เลยนะฮะโอ้โหตรงนี้ถือว่าทำสำเร็จได้แบบเฉียดฉิวกันเลยทีเดียวนะครับ หรือว่าจะมีการทดสอบเป็นมีเหมือนตัวครอบที่เอาไว้ปล่อยลมนะฮะแล้วเขาก็ทดสอบว่าถ้าเกิดสมมุติลมยางเนี่ยมันน้อยลงที่ประมาณความเร็วที่ 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะรถคันนี้เนี่ยก็ยังจะสามารถประคองตัวอยู่ได้นะฮะโอ้โหถือว่าเจ้า byd Denza คันนี้เนี่ยถือว่าทักษะในการประคองตัวเนี่ยไม่แพ้กับพี่ๆหยางหว่างกันเลยทีเดียวนะฮะถือว่ารถรุ่นนี้เนี่ยถ้าใครที่สนใจเนี่ยใช้งบในการซื้อน้อยกว่าเจ้าหยางว่างมากๆนะฮะแต่ว่าการประคองตัวหรือว่าการใช้ช่วงล่างเนี่ยไม่แพ้รุ่นพี่กันเลยทีเดียวนะครับ หรือว่าจะมีการใช้การทดสอบในการเลี้ยวโค้งในถนนที่เปียกมากๆนะฮะซึ่งผลการทดสอบเนี่ยเจ้า byd Denza Z9 GT คันนี้เนี่ยก็สามารถทำได้ดีนะฮะเราจะเห็นได้ว่าอย่างในคลิปวิดีโอเนี่ยการทดสอบที่ด้านบนนะฮะที่เป็นแถบสีฟ้าก็คือ byd Denza นะฮะมีการเคลื่อนที่เป็นทางโค้งได้ดีแล้วก็ไม่มีการ traction หรือว่าการหลุดโค้งของถนนนะฮะจนทำให้เกิดเป็นสีฟ้าขึ้นมานะฮะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ว่าเจ้า byd Denza Z9 GT คันนี้เนี่ยผ่านการทดสอบได้นะฮะเรียกว่าโค้งในทางเปียกชื้นเนี่ยถือว่าไม่มีปัญหาสำหรับระบบขับเคลื่อน4ล้อของ byd Denza รุ่นนี้เลยนะครับ และเรายังนำคลิปวิดีโอนะฮะที่คนจีนคนหนึ่งเนี่ยเขานำรถเจ้า BYD Denza Z9 GT เนี่ยเอามาประชันกับเจ้า Porsche นะฮะซึ่งผลปรากฏว่าเจ้า BYD Denza เนี่ยโอ้โหอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นในคลิปนะฮะออกตัวล้อฟรีแล้วก็ไม่ให้ซุ้มให้เสียงเรียกว่าออกตัวพรืดเดียวเนี่ยชนะเจ้า Porsche แบบไม่เห็นฝุ่นกันเลยทีเดียวนะฮะโอ้โหแต่ว่าทุกคนก็น่าจะทราบว่าถ้าเอาราคามาเปรียบเทียบกันเนี่ย Porsche ก็ต้องมีหลัก 10 ล้านนะฮะแต่ว่าเจ้า Denza รุ่นนี้เนี่ยไม่ถึง 2 ล้านนะท่านผู้ชมโอ้โหถือว่าใช้งบที่แตกต่างกันมากแล้วก็คุณสมบัติของรถเนี่ยเรียกว่าไม่ได้แพ้กันเลยนะครับ หรือว่าท่านผู้ชมนะฮะเดินอยู่ในห้างเบื่อๆนะฮะก็ยังมีนาฬิกาซึ่งสามารถบอกสถานะในการชาร์จผ่านนาฬิกาได้ด้วยนะฮะเช็คว่าตอนนี้ชาร์จรถได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะแล้วก็ยังสามารถเปิดแอร์จากนาฬิกานอกรถได้ด้วยนะฮะเรียกว่าขึ้นไปบนรถเนี่ยแอร์เย็นรอกันได้เลยนะฮะแล้วก็มีกล้อง 360 องศานะฮะเอาไว้มองในกรณีที่คุณขับไปในซอยแคบๆมากๆหรือว่าจะพยายามจอดอยู่ในบ้านนะฮะอาจจะมีเด็กเดินอะไรพวกนี้นะฮะอาจจะเป็นอันตรายอะไรก็ตามแต่นะฮะกล้องตรงนี้เนี่ยก็มองเห็นทุกสัดส่วนของบ้านหรือว่าในที่แคบๆได้อย่างปลอดภัยกันเลยทีเดียวนะฮะเรียกว่า BYD รุ่นนี้เนี่ยจัดเต็มแบบสุดๆเลยนะครับหรือว่าจะมีออปชันที่เป็นสปอยเลอร์มาให้ด้วยนะเอาไว้กดเวลาวิ่งเร็วๆนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นสปอยเลอร์แบบ Active ที่ติดอยู่บนฝากระโปรงท้ายหลังนะแล้วก็สามารถยกขึ้นยกลงด้วยระบบไฟฟ้านะฮะโอ้โหเรียกว่าสุดๆกันเลยทีเดียวนะครับส่วนภายในรถนะฮะก็ไม่ต้องพูดถึงความหรูนะฮะ Benz BM i แน่นอนนะฮะด้านคอนโซลกลางมาพร้อมกับความหรูหราตามแบบฉบับของ Denza ด้วยชุดหัวเกียร์ที่ทำจากแก้วคริสตัลมาพร้อมกับที่วางแก้วน้ำและแท่นชาร์จโทรศัพท์ไร้สายที่มีกำลังการชาร์จไฟถึง 50 วัตต์โดยมีมาให้ถึง 2 ตำแหน่งเลยนะฮะอีกทั้งยังได้รับชุดเครื่องเสียงพร้อมลำโพงของทาง Devialet ด้วยนะฮะที่วางอยู่บนคอนโซลหน้านะฮะนอกจากนี้ที่วางแขนทั้งด้านหน้าและด้านหลังเมื่อเปิดขึ้นจะเปิดช่องเก็บความร้อนหรือว่าเย็นก็ได้ด้วยนะฮะโดยสามารถปรับอุณหภูมิความร้อนได้ถึง 35 องศาเซลเซียสถึง 50 องศาเซลเซียสอีกทั้งยังปรับให้เป็นตู้แช่ความเย็นก็ยังได้นะฮะโดยให้ความเย็นระหว่าง -6 ถึง +6 องศานะฮะโดยตู้รักษาอุณหภูมิด้านหน้าจะมีความจุ 4 ลิตรนะฮะที่สามารถบรรจุน้ำอัดลมได้ถึง 6 ขวดเลยนะฮะส่วนตู้ด้านหลังมีความจุ 10 ลิตรเลยนะฮะโดยจะบรรจุขวดแชมเปญได้ถึง 2 ขวดหรือว่าไวน์อีก 4 ขวดนะฮะโอ้โหถือว่าสุดๆเลยนะฮะตู้เย็น 2 ตู้จัดไปเลยนะฮะ BYD ท่านให้มานะครับส่วนออปชั่นอื่นๆนะฮะน่าจะเป็นที่ชื่นชอบของคุณผู้หญิงนะฮะมีกระจกแต่งหน้าทั้งแถวหน้าแล้วก็แถวหลังนะฮะโอ้โหเรียกว่านั่งสบายไม่พอแต่งหน้าได้ชิลๆอีกนะฮะหลังคาพาโนรามาขนาด 2.1 ตารางเมตรมาพร้อมม่านบังแดดด้วยนะครับแล้วก็ชุดไฟ Ambient Light ที่ปรับได้มากถึง 128 เฉดสีนะฮะโอ้โหเรียกว่าปรับกันให้เมื่อยไปเลยนะฮะแล้วก็ระบบเครื่องเสียงแบบ Devialet นะครับผมเรียกว่าจัดเต็มแบบสุดๆกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับ Dimension คร่าวๆนะฮะ เจ้า Denza Z9 GT เนี่ยด้วยความที่มันเป็นรถ Shooting Brake นะฮะ ความยาวเนี่ยไม่ต้องพูดถึงยาวเกือบ 5.2 เมตรกันเลยทีเดียวนะครับ ด้วยความยาว 5,180 กว้าง 1,990 นะฮะ สูง 1,500 นะครับ แล้วก็มี Wheelbase อยู่ที่ 3,125 นะฮะ ถ้าเอามาเปรียบเทียบกับ Fortuner นะฮะ ที่ว่ายาวๆ ใหญ่ๆ เนี่ย Fortuner ยาวเพียงแค่ 4,795 นะฮะ เจ้า Z9 GT 5,180 นะฮะ Wheelbase Fortuner อยู่ที่ 2,750 นะฮะ Wheelbase ของ Denza Z9 GT อยู่ที่ 3,125 นะฮะมองที่ขนาดแล้วนะครับสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยก็ซื้อรถคันนี้ได้อย่างดีเลยนะฮะเรียกว่ามิติตัวถังเนี่ยยาวกว่า Fortuner ก็ว่าได้นะฮะแล้วก็ฐานล้อเรียกว่ากว้างสุดๆเลยนะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะฮะก็มีแรงม้าประมาณ 952 แรงม้าอัตราเร่ง 0 ถึง 100 เนี่ยทำเวลาเพียง 3.4 วินาทีนะฮะแล้วก็มาพร้อมความเร็วสูงสุด 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะจับคู่กับแบตเตอรี่ขนาด 100 กิโลวัตต์ชาร์จไฟวิ่งได้ 630 กิโลเมตรกันเลยทีเดียวนะฮะแต่ว่าเป็น CLTC นะฮะแต่ว่าถ้าเป็นโหมดของ EREV นะฮะโหมดไฟฟ้าล้วนวิ่งได้ถึง 201 กิโลเมตรนะฮะส่วนใหญ่จะเห็นว่ารถยุโรปเนี่ยวิ่งได้ประมาณแค่ 100 150 นะฮะแต่ว่าคันนี้เนี่ยสามารถวิ่งได้ถึง 201 กิโลเมตรในโหมดไฟฟ้าล้วนนะครับแต่ว่าถ้าน้ำมันเต็มถังแล้วก็แบตเตอรี่ชาร์จไฟเต็มเนี่ยพี่แกวิ่งได้ถึง 1,100 กิโลเมตรกันเลยทีเดียวนะเรียกว่าน่าใช้ทั้งคู่นะทั้งแบบ BEV แล้วก็ EREV นะครับส่วนราคาของเจ้า Denza Z9 GT เนี่ยก็อยู่ราวๆ 384,800 หยวนนะฮะแล้วก็คิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ 1,800,000 บาทนะฮะโอ้โหเรียกว่าถือว่าราคานี่ไม่ได้แพงเลยนะถ้าเอามาเปรียบเทียบกับพวก Benz หรือว่า BM นะอย่างพวก BM รุ่นเล็กๆ พวกซีรีส์2เนี่ยก็1.9 ล้าน2ล้านเลยนะออปชันเรียกว่าเปลือยมากๆเลยนะครับแต่ว่าถ้าเอามาเปรียบเทียบกับ BYD นะฮะถือว่ามีออปชันที่ให้เรียกว่าเยอะมากๆเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นก็ให้มาแล้วถึง2ตู้นะฮะกระจกพาโนรามา ambient light ก็ปรับได้ถึง 128 สีนะฮะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมต้องปรับได้เยอะขนาดนั้นด้วยนะครับแต่ว่าโดยรวมคุณสมบัติฟังก์ชันฟีเจอร์นะฮะแล้วก็การทดสอบในสถานที่ต่างๆนะฮะรวมถึงกล้อง 360 องศาต่างๆนานานะฮะเราก็พอที่จะสรุปได้ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมมีงบประมาณ 2 ล้านนะฮะเจ้า BYD Denza Z9 GT ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลยนะฮะแล้วก็จ่อที่จะเข้าประเทศไทยด้วยนะฮะแต่ว่าถ้ามีข่าวคราวที่น่าสนใจสำหรับรถรุ่นนี้ว่าจะมาเมื่อไหร่อะไรยังไงนะฮะยังไงก็ฝากกดติดตามที่ช่องเราด้วยนะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดมีข้อมูลเนี่ยเราจะรีบมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมฟังกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้เราก็ฝากไว้ประมาณนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเราก็จะนำข้อมูลข่าวสารยานยนต์นะฮะรถ hybrid รถไฟฟ้ารถญี่ปุ่นรถจีนรถยุโรปมาฝากท่านผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ